อายุส่ำกันกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง น้องใหม่ไต่ดาว
ละไปอยู่ไสละแฟนอ้าย ละคนฮักเจ้าแปรตาย ยังคึดฮอดอยู่คือเก่า ละได้แต่กอดความเหงา ยามถ้าเจ้าอยู่ไกล บอกใจไว้ว่าให้ทน ละกลับมาเด้อ อ้ายเอิ้นเธอใส่หม้อนึ่งในมื้อหนึ่งนอหลายหน ลอยเป็นมนต์ไปดลใจ เจ้าอยู่ไส โอ้ย ให้คืนบ้าน น้องมานะเพชรบ้านแพง สวัสดีครับ วันเดือนเลื่อนเป็น พ.ศ. เธอทิ้งให้รอแล้วก็ไม่กลับมา ไปละไปละ ปล่อยไอ้ต้มขมขื่น ไปไม่กลับมาหรือไปกินปลาน้องอื่น ละเมอเพ้ออยู่ทุกคืน คอยนางย้านกั้นใจตาย โบราณเก่าวัวควายอาย เคล็ดลับบอกไว้เฮือนนางหม้อนึ่ง ยามเหงาขอเป็นที่พึ่ง เอิ้นใส่หม้อนึ่งเพื่อรอปาฏิหาริย์ สาวไกลบ้านและดนโนดานไปพ้อผ้าป่ายังบ่เห็นบ่หน้ามา อ้ายบ่คอย ไปมีจ้อยปานมาเอียนน้องตรง เข้าสังคมไปลงล้นใจใดอยู่ใส่นอเจ้า อ้ายคนเหงาได้นอนมือไกลหน้า คนที่เคยสบตาก็ยังท่าเจ้าอยู่ น้ำตาขัวใส่แก้มสะเทือนเข้าใส่ใจ รักและห่วงใยอยู่ที่ไหนเนาะคนรักเรา สืบถามรอบข่าวคราว คนไกลๆก็ไหลเวแวว เหลือเพียงที่พึ่งคือหม้อนึ่งพอได้เอิ้นแอ่ว สุดท้ายอ้ายหมดหวังแล้วที่จะได้เธอกลับคืนมา มืดมันตำตารอแค่มีปาฏิหาริย์ ที่คอยส่งสัญญาณสะกิดใจให้เธอรู้ว่า ม ชายคนหนึ่งยังเพ้อฝันรอวันสบตา อยากให้เธอหวนคืนกลับมา ฐานะแฟน ขอมาแค่รอ ก้มหน้าใส่หม้อนึ่ง อ้ายเอิ้นถึงเจ้าวอนวอน นกกาเริ่มขึ้นคอนกับหลังนอนตอนยามเย็น อยู่ไสล่ะแฟนอ้าย คิดฮอดหลาย อ้ายอยากเห็น ฮู้บ่เจ้าจำเป็นต่อใจอ้ายหลายคำแพง คิดฮอดเจ้าหลายๆ ฮักแปรตาย ฮักแฮงแฮง อยู่ไสน้อคำแพง อ้ายคนเหงา ยังเฝ้ารอ วันเดือนก็เลื่อน พ.ศ. ได้ วันเดือนก็เลื่อน พ.ศ. ได้ แต่ทางหัวใจอ้ายบ่เลื่อนตำแหน่ง ความฮักความแพงละยังมีให้เจ้า เกิดเขาบอกอ้ายใส่หม้อนึ่งฮักเจ้าคำเอิ้น นำบ่เจ้าได้ยินบ่ ว่ามีคนรอ นั่นคืออ้าย นั่นคืออ้าย ขอบคุณครับ ม่วนต่อกันแล้วกันครับ ขอบคุณครับ 14 กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแก่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแก่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆ เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ใกล้วันที่ 14 กุมภา นั่งจ้องน้องจื่อได้บ่ดื้อดอกไม้มาให้ซื้อหยัง คิดบางครั้งพอนั่งคุยกันเคยหัวสุขตักพักพิงอิงลาง นั่งจำได้เด้อบ่ลืมแล้วเนาะ สาธุเด้ออีพ่อ วันนั้นแก้ไขหัวใจได้มอบให้นาง กุหลาบสีแดงวันนั้นวาเลนไทน์ ดอกเฉดของพี่สบาย ดอกเฉดของพี่สบาย นี่เป็นกระต่ายไหมฉันก็ยอม ซองเมื่อใดเยสลน เมื่อใดเยสลนกระจันจนบนฟ้า กระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนา วันเดือนอาจจะลงหล่นคืนดิน ทีวีขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่สิ้นความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ย ขอเจ้าจงฟัง วันไหนเขาชังเจ้าจงคืนมา คืนมาบ้านเฮือนซานบ้านเก่า ไม่เห็นหน้าเจ้าเด้อ เจ้าอย่ารอให้ คิดพ้อคนส่งเด้อนาง ให้คิดพ้อคนส่งเด้อนาง ฟังจังหวะไม่ใช่ส่งคืนเด้อน้อง ให้ส่งคืนเด้อนางน้องเอ๋ย ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจ ศิลปินหนุ่มน้อยนะครับ อายุ 16 ปีครับ จากเทือกเขาภูพาน มาเปลี่ยนชื่อใหม่ครับพ่อโจ เปลี่ยนเป็นให้จากมนูนเป็นมานะเพชรบ้านแพง ฝากไว้กับพี่กับน้องครับ อีกบ่โดน คันพี่น้องให้แรงเชียร์แรงใจแรงสนับสนุน อาจจะมีซิงเกิลเหมือนกับน้องอุ๋งอิ๋ง หรือศิลปินอีกหลายผู้หลายคนอยู่ในค่ายเนาะ
ชื่อเขาชื่อท้าวหยังก่อ
น้องมนูน
มนูนโอ้
เออ
มันเป็น
เลยเปลี่ยนเป็นมานะ มานะคำนี้ก็คือเป็นผู้ที่มีความมานะอดทนครับ ลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเหมิดพี่น้อง
เป็นกำพร้อยพ่อแม่ยังเต็มบ้าน
แม่น
เออ
เดี๋ยวนี้อยู่กับผู้ใดก็ลูก อยู่กับ
อยู่กับปู่กับย่าครับ
เออ บัดทีนี้พ่อโจเอาเรื่องมาเลี้ยงเอานะพี่น้อง เอ้า เดี๋ยวสิขึ้นมายามพี่ยามน้องอีกในรอบต่อไปเนาะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องมานะอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ส่งมอบความสุขกันต่อกับศิลปินที่ท่านรอคอย
ไผเนาะ
1 วัน 1,500,000 วิว
ปาด
ติดหนึ่งมาแรง 5 วัน โอ้ ตอนนี้ยังติดท็อป 1 นะครับ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กอยู่
ปาด
สัปดาห์ที่ 3 แล้ว หอบฝันมาหลังฮ้าน และซิงเกิลใหม่ล่าสุดยังไม่ถึง 2 วัน ยังไม่ถึง 1 วันเต็มๆ ครับ ตอนนี้ 2,800,000 วิว ลืมเขาซะอ้าย
ลืมเขาซะอ้าย
ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับ
เลือกเขาซะอ้าย บ่แม่นลืมเขา โอ้ย
เลือกเขาซะอ้าย
เรียกเขาซะอ้าย
เพลงเขาดังกะด้อ ยังมาลืมชื่ออยู่
เออ โอกาสนี้ก่อนอุ๋งอิ๋งสิออก ยายแหลมขอขอบคุณรองแน่เด้อ รองคำใบเด้อ มื้อนี้เพิ่นให้รับต้อนรับขับสู่ เอาไปกินข้าวบ้านพี่น้องเอ้ย อิ่มหนำสำราญ
อ่ะ ส่งต่อนะครับ 2,800,000 วิว
ขอบคุณค่ะ
เลือกเขาซะอ้าย คงจะถึง 3 ล้านอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับ ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง